ตั้งแต่ 100,000 ซองที่เราแจก test ลูกค้าติดใจกันมาก ๆ เลยว่าของเรามันดีจริง ๆ รอบนี้เราก็เลยคุยกันนะคะ กับพี่อ้ำพี่เอว่าเรามาราคาให้ลูกค้าจับต้องได้ง่ายในรอบทดลอง เพื่อที่ลูกค้าจะได้รู้ว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่ทำถึงจริง ๆ ค่ะ ไฟเบอร์สูตรนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักตัวแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินด้วย เขาไม่ได้ช่วยแค่เรื่องขับถ่ายนะคะ เขาสามารถช่วย burn ไขมันที่ซ่อนอยู่ตามชั้นผิวหนังได้ด้วยค่ะ ยิ่งถ้าใครควบคุมอาหารนะจากการกินเอสชัวมานะคะ จะกินไฟเบอร์ตัวนี้เข้าไปช่วยยิ่งเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากค่ะ เพราะว่าสารสกัดแต่ละตัวเขาไปช่วยเสริมทับการทำงานกัน อย่างเช่นส้มสีเลือดนะคะ มีทั้งในเอสชัวพัทแล้วก็ตัวเพอร์เบอรี่บุกตัวนี้นะคะ ส้มสีเลือดตัวนี้จะเข้าไปช่วยยับยั้งแป้งไขมันน้ำตาลไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย หรือดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ช้าสุดๆ นั่นเองค่ะ แล้ว L-Carnitine ช่วย burn ไขมันเก่าออกไปใช้นะคะถ้าสารสกัดดีสารสกัดถึงยังไงก็เห็นผลลัพธ์ในการดูแลตัวเองที่จะเลือกกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ เรากล้าพูดได้เลยนะคะว่าไฟเบอร์ของเรายืนหนึ่งมายาวนานหลายปี ขายไปหลายล้านกล่องแล้วนะคะ ทุกคนมาสูตรนี้สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิม อยากให้ทุกคนรีบจับจองกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะว่า 1ห่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ 390 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 5 ห่อตกห่อละ 270 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่เรามาได้แค่รอบเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็อยากได้กำไรเหมือนกัน รอบนี้เราได้กำไรน้อยมากๆค่ะทุกคน